สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่กัลยาทัศน์ติ้งหวังนะครับ หรือว่าพี่ณ พี่ณช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่าความ รุนแรงที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงมุสลิมอะครับ มัน แตกต่างกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงทั่วๆไปในสังคมยังไงหรอบ้าง
ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะคะความเป็นมุสลิมเนี่ยนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงที่เป็นมุสลิมเมื่อแต่งงานมีครอบครัวเนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องปฏิบัติปรนนิบัตินะคะสามีนะคะดูแลทุกอย่างเลยในครอบครัว ไม่ว่าเรื่องหุงข้าวทำกับข้าวซักผ้านะคะเผลอๆก็ต้องไปทำงานหาเงินด้วยซ้ำไป
ครับ
แต่โดยปกติแล้วเนี่ยเราผู้หญิงเนี่ยจะถูกกดนะคะก็คือให้เชื่อว่าผู้ชายเนี่ยก็คือคนที่เราจะต้องปรนนิบัติ มันก็เลยทำให้เราเนี่ย โดยทั่วไปนะน้อยมากที่ผู้หญิงหรือผู้ชายจะต้องมาช่วยเหลือกันแบบเท่าเทียมกัน ปกติเวลา สามีภรรยาทะเลาะกันใช่ไหมหรือกระทำความรุนแรงในความรุนแรงทั่วไปเนี่ยก็ดูเสมือนแบบ พื้นๆธรรมดานะ แต่ในหลักของอิสลามเนี่ยต่อให้เรา ถ้าเราทะเลาะกันเมื่อไหร่ก็ต้องขอมาอัพกันนะหมายถึงว่าต้องอภัยให้กันนะคะต้องขอมาอัพ
อ๋อ มาเขาเรียกมาอัพใช่ไหมครับ
ขอเสร็จ ก็เรียกว่ามาอัพก็คือการขออภัยนะคะต่อสามีต่ออะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะผู้เป็นสามีนะคะ
ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือว่า ผู้ชายเนี่ยสามารถบอกเลิกสามีได้นะ
หมายถึงว่า
หมายความว่า
ผู้หญิง
สมมุติว่าเรานั่งกันแบบนี้แล้วเราเกิดทะเลาะกันสามีบอกว่า
ครับ
ฉันเลิกกับคุณแล้วนะ อันนี้เลิกได้เลยนะ ไม่ต้องไปเจอใครไม่ต้องไปเจอตัวอิหมัมไม่ต้องไปเจอประธานกรรมการอิสลามถูกไหม
อ๋อ ครับ
เลิกได้เลยถ้าผู้ชายเอ่ย
อ๋อ
แต่ผู้หญิงไม่ได้นะ
ผู้หญิงไม่ได้
ผู้หญิงไม่ได้แม้กระทั่งพี่นะเองก็เพิ่งรู้นะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะฟ้องร้องได้ถ้าเขาไม่ดูแลเราแต่กลายเป็นว่า
อืม
เราเนี่ยทน นะคะหลายคนเนี่ยรู้สึกว่า สุขภาพจิตไม่ดีจนกระทั่งว่าเป็นซึมเศร้าจนกระทั่งว่าหลายคนคิดฆ่าตัวตาย
ครับ แล้วในสังคมปัจจุบันที่ ประเทศไทยพูดถึงเรื่องการ สิทธิเท่าเทียมของผู้หญิงมากขึ้นสิทธิสตรีมัน มีผลกระทบต่อผู้หญิงในศาสนามุสลิมไหมครับว่าเราจะต้องมีสิทธิของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าดูเรื่องของข้อกฎหมายหรือสิทธิต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะในยุคนี้เนี่ยโดยเฉพาะคนมุสลิมไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะยึด ในหลักสากลหรือ กฎหมายหรือในพรบที่มันเกิดขึ้นใหม่ๆนะคะที่เราจะเอามาใช้เนี่ย แทบจะน้อยมากนะคะนอกจากว่าผู้หญิงที่เข้าถึงเรื่องของข้อกฎหมายข้อระเบียบแบบนี้แต่ว่าโดยผู้หญิงมุสลิมโดยทั่วไปที่อยู่บ้านๆนะตอนนี้ที่พี่นะเจอปัญหาเนี่ยก็คือว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องข้อกฎหมายข้อระเบียบเหล่านี้เลยแต่เขาสนใจในการดูแลตามหลักการของอิสลาม
ครับ อ๋อ แล้วเวลาเกิดเคสอย่างเงี้ยครับ เวลาเขามาปรึกษาพี่ณ ปกติสิ่งที่เราช่วยได้คือเราช่วยอะไรได้บ้าง
อย่างหนึ่งเราเป็นเพื่อนและให้เขาเล่านะคะให้เขาเล่าให้ฟังแล้วเราก็พยายามที่จะใช้บทบัญญัติของศาสนาอิสลามแล้วก็อะไรที่ช่วยได้อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ยได้รับการทำร้ายนะคะสามีทำร้ายร่างกายเนี่ยเราก็ จะถามเขาว่าเขาต้องการที่จะเลิกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ ให้กำลังใจพวกนี้แล้วก็ พาเขาไปพบกับกรรมการอิสลามจังหวัดนะคะถ้าเขาต้องการเลิก
อย่างสิ่งที่พี่ณเล่ามาก็คือผู้นำชุมชนหรือผู้นำศาสนาก็จะมีส่วนช่วยในการช่วยเรื่องของลดความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงในมุสลิมถูกต้องไหมครับ
เยอะมากเพราะว่าสุดท้ายของศาสนาอิสลามการที่เราอยู่กันไม่ได้เนี่ยเราจะเชื่อผู้นำศาสนานะเพราะผู้นำศาสนาเป็นผู้รู้ในเรื่องของหลักการในอิสลามหรือบทบัญญัติหลายๆเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นโต๊ะอิหม่ามเนี่ยจะเป็นผู้ที่สามารถที่จะ คลี่คลายในปัญหา
ในความคิดของพี่ณการที่ผู้ชายมุสลิมสามารถมีภรรยาได้4 คนนะครับ พี่ณคิดเห็นว่ายังไงบ้าง
การที่ผู้ชายจะขอผู้หญิงคนที่สองเนี่ย เขา ต้องได้รับการยินยอมจากคนที่หนึ่งนะคะอนุญาตให้มีคนที่สองนะคะอนุญาตให้มีคนที่สามอนุญาตให้มีคนที่สี่ได้ถามว่าเพราะอะไรมันก็มีเหตุและผลว่าถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ยมีอายุแล้วหรือเขามีภาวะที่ไม่สามารถที่จะตอบสนองสามีให้เขาในการดูแลแบบ24ชั่วโมงได้เขาก็อนุญาตให้มีคนที่สองอย่างเงี้ยนะคะในขณะเดียวกันเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหมในเรื่องของรายได้เรื่องของอะไรก็จะไม่บกพร่องดังนั้นเขาสามารถที่จะจัดสรรให้
ครับ
ทุกคนในสี่คนนี้เสมอภาคแล้วยอมรับซึ่งกันและกันและให้ครอบครัวอยู่กันแบบไม่ทะเลาะกันเนี่ยเราคิดว่าก็ไม่มีปัญหามุสลิมหลายคนที่ทำไมถึงได้แค่คนเดียวเนี่ย ถ้าผู้หญิงไม่ยอมใช่ไหมแล้วก็ลำบากอยู่อะไรเงี้ยหรือเขาพอใจแค่นี้เขามีความสุขก็ได้ก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีถึงสี่ก็ได้
ก็ได้ พี่นะครับในมุสลิมนี่มีคนพิการบ้างไหมครับแล้วเวลาเขาดูแลนี่เขาดูแลยังไง
ในหลักการของอิสลามเนี่ยมันจะมีคน9ประเภทที่จะต้องสังคมมุสลิมจะต้องช่วยเหลือ ไม่ว่าคนยากจนนะคะ คนอนาถานะคะคนแก่คนเปราะบางทั้งหลายนะคะแม้กระทั่งคนพิการนะคะ
ครับ
คนพิการเนี่ย ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่จะต้อง สังคมมุสลิมดูแล กลุ่มเหล่านี้เนี่ยเขาจะมีกองทุนซากัต ทุกคนที่มีเงินเหลือนะคะจากการใช้จ่ายแล้วเนี่ยทุกปีจะต้องออกซากัต ช่วยเหลือ กับกลุ่มเปราะบางเหล่านี้
พี่ณ หากวันหนึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นที่สุดคือเรื่องอะไร
ถ้าสมมุติว่านำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแล้วอยากจะให้เกิด เรื่องหลักๆเลยก็คือว่า ในเรื่องของความรู้นะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย เชื่อว่าในสังคมเราโดยเฉพาะสังคม ของ อิสลามนะคะมุสลิมเราเนี่ยก็อาจจะ ยัง มีช่องว่างของความรู้ความเข้าใจในหลักการ นะคะมีผู้หญิง หรือครอบครัว มีหลายสถานะที่เขามีความพร้อมเข้าใจในหลักการอิสลามเข้าใจในหลักการศรัทธาเข้าใจใน สิ่งที่พระเจ้ากำหนดนะคะก็ จะทำให้สังคมของอิสลามเรามีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้หญิงเราทั้งหมดอยากให้ผู้หญิงเราทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่คาดหวังก็คือเรื่องขององค์ความรู้เรื่องของความเข้าใจในเรื่องของสิทธิ ตามหลักของศาสนาอิสลามเพราะฉะนั้นพยายามที่จะทำวันนี้เนี่ยพยายามที่จะทำเพื่อที่จะให้ มุสลิมที่เป็นมุสลิมะที่เป็นผู้หญิงเนี่ยได้เข้าใจ นะคะได้เข้าใจว่ายังมี ข้อบัญญัติที่รองรับในความเป็นมนุษย์นะคะ
นับเราด้วยคน